คุณ8705เนี่ยบอกว่า เห็นรูปนะเป็นอนิจจังเห็นนามเป็นอนิจจัง เห็นรูปเห็นนามอะไรต่างๆพวกนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่ คุณนี่ยังไม่เห็นเป็นด้วยความเป็นอนิจจังด้วยความเป็นทุกขังตามที่พระเจ้าท่านตรัสใน พระไตรปิฎกที่18มิจฉาทิฏฐิสูตรสักกายทิฏฐิสูตรอัตตาอัตตานุทิฏฐิสูตรต้องตามเห็นอัตตาไปตามลำดับเนี่ย
ครับ
คุณนี่ยังไม่รู้จักการ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาฟังอันตรงนี้ดีๆว่า คนที่เห็นไตรลักษณ์ที่เป็นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปกลางๆนี่เห็นมันเลื่อนเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปโอ้ต้นไม้ต้นนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ตั้งอยู่มันตายแล้วดับไปแล้ว นะ อะไรก็แล้วแต่อันนี้มันมานี่ช่วงหนึ่งโอ้มันก็เปิดมาแล้วเดี๋ยวมันก็ไปหายไปแล้วตายไปแล้ว เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่เป็นสามัญลักษณ์
ครับ
ทุกคนรู้ทุกคนศึกษาไม่ยากเห็นได้รู้ได้เพราะมันมีเป็นธรรมดาพระพุทธเจ้าจะเกิดหรือไม่เกิด
อืม
สามัญลักษณ์นี่ก็เกิดไตรลักษณ์นี่ก็เกิดอยู่แต่
ครับ
ของพระพุทธเจ้านั้นจะต้องเห็นเป็นอนิจจัง
อืม
เป็นไตรลักษณ์เป็นสามเหมือนกันต้องเห็นเป็นทุกขัง
อืม
ต้องเห็นเป็นอนัตตา
ครับ
ปฏิบัติจนกระทั่งเห็นว่านี่เป็นอนิจจานุปัสสีตามเห็นมันไม่เที่ยง
อืมครับ
ตามเห็นความทุกข์ว่าทุกข์คืออะไรควรกำหนดรู้ปริญเญยยะเมื่อกำหนดรู้แล้วก็ตามหาเหตุมันเหตุมันนี่แหละคืออัตตาคือตัวตนคือสักกายะ
ครับ ครับ
ที่จะต้องกำจัดประหารให้ได้โดยประหารห้าอย่างที่ว่าเนี่ยเมื่อประหารได้จึงจะนิโรธ ด้วยวิธีมรรคองค์แปด โดยวิธีอริยสัจสี่ข้อที่สี่ แล้วจึงจะดับตัวตนได้ตามเห็นข้อที่เห็นอนัตตานั้นก็คือลดสักกายะไปเรื่อยๆเรื่อยๆตัวตนก็หรืออัตตาก็ลดลงลดลงจนอัตตาตัวปลายสักกายะนี่ตัวต้นตัวใหญ่อาสวะนี่ตัวเล็กตัวปลายเป็นตัวตนตัวตนของกิเลสแล้วดับอาสวะสิ้นดับตัวตนตัวปลายได้ ก็หมดอัตตานุทิฏฐิตามเห็นอัตตาหมดสิ้นอัตตาเป็นอนัตตา เห็นเป็นอนัตตา ในข้อที่ 2 256 ในพระไตรปิฎกเล่ม 18 และการปฏิบัติเหล่านี้มีสัมผัสเป็นปัจจัยมีตาหูจมูกลิ้นกายใจไปอ่านดูเนื้อความไม่สำคัญเลยนะในสามสูตรนี้นะจะต้องสัมผัสตารูปหูเสียงครบมีสัมผัสชาเวทนาเหมือนที่ท่านอธิบายในปฏิจจสมุปบาทที่เอามาอธิบายอยู่ทุกวันนี้ มีวิญญาณหก มีผัสสะหกมีสัมผัสชาหก
ครับ
มีตัณหาหก
อืม
อย่างนี้เป็นต้นมีวิญญาณหก มีครบหมดเลยและมีสัมผัสเป็นปัจจัยท่านสรุปตรงนี้ด้วยโดยความเป็นอนิจจังโดยความเป็น ทุกขังโดยความเป็นอนัตตาสามสูตรนี้ มิจฉาทิฏฐิสูตรสักกายทิฏฐิสูตรและอัตตานุทิฏฐิสูตรนะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าเข้าใจแค่ อนิจจังทุกขังอนัตตานี่ แค่บอกว่ามันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ไปมันก็ต่อเนื่องกันอยู่นี่มันบังปัญญาว่างั้นนะมันไม่ไปเห็นเป็นสมมติเป็นตัวตนมันเข้าใจตัวตนไม่ได้ถ้าเข้าใจว่าเอ้ยมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ไปตั้งอยู่ไปไปนะเหมือนกับยัง อะไรอะ โฟตอนกับควอนตัมเถียงกันนะบอก แสงนี่มันเป็นคลื่นหรือแสงนี่เป็นก้อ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 น
อืม
มันไม่มีก้อนหรอกมันเป็นคลื่นหมดเลยว่างั้นเลยนะ แต่อาตมาบอกว่ามันเป็นคลื่นต่อเนื่องกันได้ ถ้ามันจะทำให้ต่อเนื่องพลังงานนั้นนะแต่ทำให้มันดับขาดไปเลยได้อย่าว่าจะเป็นตัวตนเลยขาดเลยไม่ต่ออีกเลยหมดสันตติเลยไม่เกิดอีกเลยได้
อืม อืม
อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะงั้นก็พูดกันคนละแบบคนละอย่าง มันต้องเข้าใจว่าเห็นอนิจจังนะเห็นอะไร
ครับ
นะเห็นอย่างไร
ครับ
นะเห็นทุกขังเนี่ยก็นัยยะเดียวกันเห็นอันนี้เห็นทุกขังนะเห็นอะไร
ครับ
เห็นอย่างไรมันเป็นอย่างไร นะเห็นอนัตตาก็เหมือนกันว่าเห็นอะไรเห็นอย่างไรอนัตตาคืออย่างไร นะจะต้องเห็นด้วยปัจสีด้วยปัสสติ
อืม
สัมผัสเห็นความเป็นจริงพวกนี้หมดเลยแม้แต่อนัตตาก็ต้องเห็น
ต้องเข้าถึงมัน
เห็นโดยความเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาอย่างที่พูดไปแล้วนะเห็นโดยสัมผัส มีทวารทั้งหกแล้วเห็นมันเลยว่าตอนนี้มันอนัตตาแล้วมันไม่มีตัวตนแม้สัมผัสอยู่เหตุปัจจัยที่มันเคยเกิดเป็นอัตตา โอราริกอัตตามโนมยอัตตาอรูปอัตตามันดับหมดสิ้นแล้วอัตตาทั้งหลายเนี่ยเข้าใจสภาวะไม่จะมีแต่ภาษาโอราริกะอัตตาคืออัตตาที่มันหยาบตั้งแต่ข้างนอกสัมผัสมาจนกระทั่งมาเป็น มโนมยอัตตาก็คืออรูปาวจรลึกปลายท้ายเป็นอรูปาวจร นะรูปอรูปาวจรจะไปเข้าใจไปเป็นตัวอัตตาปลายเป็นอาสวะเลยก็ได้อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งจะต้องเข้าใจสภาวะอย่างแท้จริงเลยนะ เพราะงั้นถ้าเผื่อว่าผู้ที่ยัง เข้าใจแม้แต่ว่าผู้ปฏิบัติไตรลักษณ์เนี่ย ไม่ได้เห็นแค่สามัญลักษณ์ แต่เห็นเป็นปัจจัตตลักษณ์ ไตรลักษณ์เนี่ย เห็นเป็นอนิจจังมันเป็นลักษณะอย่างไรทุกขังลักษณะอย่างไรเป็นอย่างไรแล้วก็ปฏิบัติจนกระทั่ง ไอ้อนิจจังนี่มันทำให้เกิดการคลายทุกข์จนกระทั่งดับทุกข์จนกระทั่งหมดทุกข์หมดเหตุแห่งทุกข์มันเป็นอย่างไรรู้หมดเลยทำได้ด้วยตนปัจจัตตลักษณ์เห็นทุกอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่เห็นแค่ความเกิดดับเกิดดับเกิดดับโดยคาดคะเนอะไรมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอะไรมันเกิด <laughs> มันก็เป็นธรรมดาสามัญลักษณ์ทุกคนเป็นทุกคนมีทุกสิ่งมีหมดพระพุทธเจ้าเกิดหรือไม่เกิดไอ้ไตรลักษณ์เนี่ยเขามีอยู่ตลอดกาล
มันก็เป็นปกติอยู่แล้ว ครับ มันก็เป็นอยู่แล้ว อืม
แต่ ถ้าพระพุทธเจ้าไม่เกิดไตรลักษณ์ที่เป็นปัจจัตตลักษณ์ไม่มี
อืม